ฟังมั่งนะ อ่า เกินเกิน ไม่รู้เลยว่านะ ขอบคุณกันบ้างนะ หนังเยอะ เอาที่ไหนดิ
เจ้าเจ้าของวันเกิดนี้ชื่อน่ากินน่ากินนะ วันนี้วันคล้ายวันเกิดน้องไอติม ไอ้นี่ก็คิดไปไหน <laughs> น่ากินฮะน่ากินน้องไอติมก็ขอให้น้องไอติมมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเนาะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะคะก็ขอให้เป็น เด็กที่ดีในอนาคตด้วยนะคะสุขสันต์วันเกิดน้องไอติมกันด้วยเนาะ
สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวเลยนะครับขอบคุณครอบครัวที่พาน้องมา birthday ที่ครัวฝายริมน้ำนะครับมีความสุขมากๆนะครับขอให้น้องก็เรียนหนังสือเรียนเก่งเป็นเด็กดี ในภายภาคหน้านะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. มีแนะนำของพี่ปูมาอีกหนึ่งเพลงนะคะ Happy Birthday เรียนและงานนะคะ
ฮะ